สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมครับการครับวันนี้เราอยู่ที่โรงงาน yontpholdee ผมแต่งตัวเต็มยศนิดนึงเพราะว่าวันนี้ผมจะมีกล้องข้างบนเพื่อมาบันทึกภาพ ให้เห็นตอนที่ปรับเครื่องด้วยนะครับ วันนี้เรามีโจทย์ที่เป็น ข้าวนึ่งครับ ฝั่งนี้เป็นข้าวที่มาจากหลังเครื่องยิงสีนะครับก็คือว่า จะมีข้าวเม็ดดำเม็ดเหลืองแล้วก็มีข้าวดีปนอยู่บ้าง ทีนี้โจทย์ก็คือว่าเราจะมาทำให้มันหักเป็นข้าวท่อนเป็นข้าวหักนะครับทีนี้เราจะมาดูว่า เครื่องกระเทาะเนี่ยเราจะปรับแต่งให้กลายเป็นเขาเรียกว่า roller mill นะฮะเดิมมันชื่อว่า huller แต่เราจะเปลี่ยนให้มันเป็น roller mill แบบง่ายๆนะครับตามที่โรงงาน อุตสาหกรรมอื่นๆเขาใช้กันนะครับเดี๋ยวเราลองดูกันครับ เดี๋ยวเราจะเริ่ม ทดสอบที่แรงดัน ผมจะเปิด ข้างในนะครับจะเป็นลูกยาง2ลูก นะครับ2ลูกนะฮะ วิ่งด้วยความเร็ว50 เฮิรตซ์ตามปกติ ผมจะปิดสเกลไว้ก่อนนะครับเพราะว่า เราจะไม่ให้ข้าวไหลแต่เราจะให้ยางมัน ทำงานก่อน นี่เราตอนนี้ยางเข้าทำงานแล้วนะครับเข้าชนกันแล้ว ครับ ยางเริ่มชนแล้วผมปรับรางนิดนึง ให้มันลงพอดีจุดนะครับ ปรับรางหน่อย โอเคประมาณนี้ ผมจะลองปล่อยข้าวนะครับ แล้วผมก็จะเริ่มเร่งลม แล้วผมก็จะเพิ่มข้าวมากขึ้น โอเคข้าวหมดแล้วครับเราก็จะปิด ให้ลูกยางแยกกัน นะฮะเดี๋ยวเรามาดูว่าผลออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้าวที่เห็นนะครับ ไอ้ที่เป็นเหลืองๆที่เป็นบาเล่นะครับพอดีว่ามันค้างจากครั้งที่แล้วนะครับไม่เกี่ยว เป็นเม็ดหักเยอะพอสมควรเหมือนกัน ก็ยังมีเม็ดที่ยังเต็มเม็ดอยู่นะครับยังเหลืออยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปร่อนตะแกรงเหลี่ยม แล้วเราจะดูว่า มันหักไปเท่าไหร่ แล้วก็ยังมีที่เป็นเต็มเม็ดอยู่เป็นสัดส่วนคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อจะได้มาปรับเครื่องต่อ ตอนนี้เป็นการทดลองครั้งที่1ครับ ครับตอนนี้เราอยู่หน้าเครื่องตะแกรงเหลี่ยมนะครับที่เอาไว้คัดขนาดเดี๋ยวเราจะใส่ข้าวที่เราได้เมื่อสักครู่นี้ฮะเอามาใส่แล้วให้ร่อนออกมาแยกเป็นส่วนๆหลังจากนั้นเราจะถึงจะเอาไปชั่งน้ำหนักดูว่าด้วยการตั้งเครื่องเมื่อสักครู่นี้เราได้ สัดส่วนของข้าวหักเท่าไหร่ข้าวที่ยังไม่ได้ถูกกระเทาะไปเท่าไหร่นะครับเพื่อจะได้ไปปรับตั้งเครื่องอีกรอบหนึ่งให้ถูกต้องครับ นี้เราก็จะได้ข้าว3ส่วน ส่วนแรกนะครับคือข้าวที่ ผ่านเครื่องแต่ว่าไม่ถูกบดให้แตก ส่วนที่2คือข้าวที่ แตกเป็นข้าวหักท่อนเล็กๆนะครับและส่วนที่3คือเป็นข้าวหักใหญ่ ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาไปชั่งน้ำหนักดูว่าแต่ละส่วนได้เท่าไหร่กันนะครับ กล่องพลาสติกเนี่ยหนักประมาณ7ขีดนะครับตอนนี้เราได้ 0.95 ก็แปลว่า เราได้ข้าวส่วนนี้อยู่ที่ประมาณสัก2ขีด250กรัมโดยประมาณครับ นี่เป็นข้าวหักเล็ก อ่ะต่อครับ ตัวนี้ก็หนัก7ขีด ได้อยู่ 2.5 กิโลครับสำหรับข้าวหักใหญ่ นะโอเค อันนี้ครับอันนี้คือที่ ไม่หัก อยู่ที่ 4.34 4.34 ก็ ลบไป7ขีด ก็เหลือประมาณ 3.6 3.6 โลครับแต่ว่ามันหักไปครึ่งหนึ่งนะครับตอนนี้ ด้วยผลเมื่อกี้เนี่ยมันหักไปครึ่งหนึ่งเดี๋ยวเราจะลองใหม่ทีนี้เราจะเอาข้าวของจริงแล้ว ที่เป็นโจทย์มาจริงๆเนี่ยมาบดอีกทีหนึ่งนะครับผมจะเริ่มกระเทาะนะครับผมเปิด ตอนนี้เปิดลูกยางก่อนนะฮะ ลูกยางบดกันตั้งลมที่3นะครับ โอเค แล้วผมก็ให้ปล่อย สักประมาณ 0.4 ก่อนนะครับ เริ่มมีข้าวมา ไหนขอดูข้าวหน่อยครับขอดูข้าวหน่อย โอเคดูดีฮะข้าวดูดี ดูโอเคมาก ผมจะปล่อยให้เยอะขึ้นนะครับ เพื่อเร่งกำลังผลิต ตอนนี้ผมเปิดอยู่ประมาณ 0.8 ลมอยู่ที่3เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยให้หมดเลยนะครับ ใกล้หมดแล้ว โอเคข้าวหมดผมปิด นะฮะ ปรับสเกลกลับไปปรับลิ้น เมื่อกี้ที่เรากระเทาะมาเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะร่อนดูว่าคราวนี้ได้เท่าไหร่นะฮะก็เราได้ เดี๋ยวได้เข้ารวมนะครับตรงนี้พอดีว่าตะแกรง ชั้นบนเป็นตะแกรงมุ้งลวดครับเลย รูเล็กไปนิดนึงแยกไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ว่า ดูจากภาพรวมตรงนี้เป็นข้าวท่อนเยอะมากนะครับเกินผมว่าเกิน 50% แน่นอนก็ จริงๆตรงนี้ถ้าผ่านตะแกรงร่อนที่ รูเหมาะสมนะฮะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ผมจะลองเอาตะแกรงกลมมาใช้เพื่อจะแยกข้าวต้นออกไปจากข้าวรวมอีกทีข้าวที่มันหักออกไปนะครับ แต่ถ้าเป็นส่วน นี้นี่เป็นข้าวหัก ค่อนข้างจะเล็กละ นะครับแต่ถ้าเป็นช่องที่3ช่องนี้นี่เป็นแทบจะปลายเลยครับเล็กมาก นะครับ เดี๋ยวเราจะชั่งน้ำหนักเพื่อหาว่าสัดส่วนแต่ละตัวออกมาได้เท่าไหร่นะครับ นี่หลังเครื่องนะครับ หลังเครื่องหนักอยู่ที่ 8.1 เราหักไป7ขีดน่าจะเหลือก็เหลืออยู่ที่ 7.4 กิโลนะครับนี่น่าจะเป็นใช้ได้แล้วล่ะครับอันนี้คือใช้ได้แน่ๆ 7.4 ตัวนี้ลบไป 0.7 ก็จะเหลือ 2.6 กิโลอันนี้เป็นข้าวที่ต้องกลับไปวนซ้ำนะครับ แต่ว่าจริงๆไม่ถึง2หรอกเพราะว่า เขาท่อนเยอะเยอะมาก ตัวนี้เป็น ข้าวหักเล็กนะครับ 1.9 ลบ 0.7 เหลือ 1.2 ตอนนี้เหลือ 1.2 แล้วก็ปลายนะฮะ 0.23 โดยประมาณนะครับโอเค ก็วันนี้ เดี๋ยวเรา จะ พักแค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะลองเอาตัวที่วนมาล่อนที่ตะแกรงกลมอีกทีหนึ่งดูว่า มันเหลือข้าวต้นจริงๆเท่าไหร่แล้วจะคิดสัดส่วนออกมา เพื่อนำไปปรับเครื่องอีกทีหนึ่ง นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเครื่องตะแกรงกลมนะครับเป็นเครื่องทดสอบที่เอาไว้แยกเม็ด เล็กออกจากเม็ดใหญ่เมื่อวานนี้ที่เราได้จากข้าวที่เรากระเทาะเสร็จแล้วฮะที่ต้องวนซ้ำเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาคาดก่อนว่ามันมีเม็ดใหญ่กับเม็ดเล็กเพราะว่าตะแกรงร่อนเนี่ยตะแกรงเหลี่ยมร่อนได้ไม่เต็มที่นะครับเดี๋ยวทำตัวนี้อีกทีหนึ่งเพื่อคัดละเอียดและเดี๋ยวจะชั่งน้ำหนักอีกทีหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราดูว่ากลไกเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ดูนะครับ เพราะด้านในนะครับ เม็ดที่เล็กๆนะฮะจะไหลลงมาที่ ตรงถาดตรงกลางนะครับส่วนเม็ดใหญ่เนี่ย ก็จะหล่นมาที่ปี๊บข้างล่างนี้ช่องนี้นะฮะเนี่ย จะเห็นว่าข้าวมีข้าวร่วงลงไปด้านล่าง ซึ่งนั่นคือข้าวเม็ดใหญ่นะเดี๋ยวเรามาดู นี่ตัวนี้จะเม็ดเต็มๆนะครับ ซึ่งตัวนี้แหละจะเอาไปวนซ้ำอีกทีหนึ่ง ส่วนอันนี้ เป็นข้าวท่อนแล้ว ก็ ใช้ได้แล้วครับ หักเพียงพอ ก็เดี๋ยวเราคัดเสร็จเราจะไปชั่งน้ำหนักอีกทีฮะเราจะสรุปผลว่าเราตั้งเครื่องแบบ ที่3บาร์แล้วก็สเกลที่เลข1เนี่ยเราได้กำลังผลิต แล้วก็ได้สัดส่วนของที่ต้องวนซ้ำอีกกี่เปอร์เซ็นต์ครับ